สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอ โต๊ด 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2566 หมอ โต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอ โต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ดวงคนโสดช่วงนี้เป็นเช่นไรนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ8ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการติดต่อ การสื่อสารการพูดการคุยนะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับมีพลังงานของ1ดาบเป็นพลังงานของความเป็นจริงความชัดเจนนะครับ มีพลังงานของ10เหรียญความมั่นคงความมั่งคั่ง เงินก้อนนะครับจะเข้ามาช่วงนี้นะครับ มีพลังงานของ2ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตไปข้างหน้า ของคุณกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะทิ้งความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ผ่านมา มุ่งหน้าสู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ9เหรียญการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง อยู่ในโหมดของคุณอยู่ในความสุขของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Temperance เป็นพลังงานแห่งการมีเยื่อใยการตัดใครไม่ขาดหรือการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง กับ สิ่งที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ กับการจบเลิกลามา มีพลังงานของ4ดาบเป็นพลังงานของความ นิ่งความเงียบกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า กลับมานิ่งที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของ6ดาบนะครับ เป็นพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากความรู้สึก กับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดนะครับ มีพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆ ไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของ ไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานของ King of Wands นะครับเป็นพลังงานของคนขยัน เป็นพลังงานของความตั้งใจ เป็นพลังงานของความมุ่งมั่นที่จะทำงาน ของคุณอยู่ช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทเอาใจใส่สิ่งต่างๆนะครับ มีพลังงานของ ไอซ์นะครับ เป็นพลังงานแห่งน้ำแข็ง เป็นพลังงานแห่งความยุ่งยากและความคับข้องใจกับอดีตที่ผ่านมา หรือเป็นความที่ต้องการค้นหาความชัดเจนและความเป็นจริงนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณ จะมีการที่จะได้รับข่าวสารการติดต่อกลับมาบางอย่างสำหรับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ การจบการเลิกลา การหย่าร้างกับอดีตที่ผ่านมาเริ่มต้นการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณมองถึงทางด้านการเงินของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้ ความหวังความฝันสิ่งต่างๆคุณความเป็นจริงกับสิ่งที่ได้รับมา 1ดาบคือความชัดเจนกับความเป็นไปนะครับมีพลังงานแห่ง9เหรียญการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอยู่ในโหมดของคุณอยู่ในโหมดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานของ4ไม้เท้าเป็นพลังงานของความมั่นคงความ ที่ เหมือนอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะพูดถึงเรื่องอนาคตการวางแผนถึงอนาคต กันมานะครับมีพลังงานแห่งการกลับมาคิดการเคยเป็นครอบเป็นครัวกันมันเหมือนเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันนะครับมันเหมือนเป็น ฝ่ายคุณที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ทำอยู่ฝ่ายเดียวทำทุกๆอย่างเพื่อกันและกันแต่ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมามองกันในวันเวลาที่คุณทุ่มเทในวันเวลาที่เราทุ่มเทเพื่อครอบครัวเราอะ กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันนี้คุณกลับมาคิดกลับมาทบทวนในสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณคุณอยากที่จะได้รับคนที่เข้ามาเนี่ย วางแผนถึงเรื่องอนาคตไปด้วยกันมีพลังงานของ8ดาบการที่มีคนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ กับสิ่งที่ผ่านมากับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างที่ ต้องมีการที่พูดคุยกันนะครับมีพลังงานของ7ดาบการปิดบังการหลอกลวงการพูดไม่จริงการพูดโกหกกับสิ่งที่ผ่านมา ความหลอกลวงที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของเดอะสตาร์เป็นพลังงานของความสุขการอธิษฐานต่อดวงดาว ต่อจักรวาลหรือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขในโปรไฟล์ของคุณแสงดาวแห่งแสงดาวแห่งออร่า จะเข้ามานะครับมีพลังงานนี้เข้ามาการอธิษฐานต่างๆเนี่ยกับการเดินออกมาจากความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่มันเสียใจการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่จะทำที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของสามเหรียญการกลับมาพูดกลับมาคุย การกลับมาเจรจาการพูดการคุยกลับมาเพื่อพูดถึงเรื่องครอบครัวกันอีกก็ได้นะครับมีพลังงานของ5ดาบเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้งการเลิกลาการมีอีโก้ใส่กันการที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับกับอดีตที่ผ่านมานะครับมีพลังงาน Eight of Cups เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณมีพลังงานของ7ถ้วยเป็นพลังงานแห่งโอกาสต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาหาชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาในเป็นคนที่คอย support คอยดูแลคอยช่วยเหลือกันและกันพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับมีพลังงานแห่งความพยายาม ประคับประคองความพยายามที่ผ่านมาคุณก็คงเคยพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ของคุณเดินเริ่มต้นที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานแห่งตอนนี้ชาวธาตุดินอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานเรื่องความสุขของตัวเองซะมากกว่าหัวใจเนี่ยคุณอยากที่จะถือคุณถือหัวใจเนี่ยอยากที่จะมอบให้กับคนที่ใช่ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่มาเอาใจใส่มีพลังงานแห่ง The Lover เป็นดวงตอนนี้ของชาวธาตุไฟเป็นดวงที่มี ดวงของชาวธาตุดินนะครับเป็นดวงที่มีเสน่ห์เป็นคนที่จะมีคนเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์โอกาสความรักใหม่ๆของคุณก็มีนะครับมีพลังงานแห่งการจะติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดมาคุยนะครับอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยแตกต่างกับคุณก็ได้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับมีพลังงานแห่ง Strength เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งความเอาใจใส่กับสิ่งที่คุณทุ่มเทกับสิ่งคุณเอาใจใส่คุณเป็นคนที่ดูแลแหละใครแล้วคุณทุ่มเททุกๆอย่างเอาใจใส่ ในทุกๆด้านและคอย support ซึ่งกันและกันด้วยก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะ มีพลังงานแห่งการ มองถึงการ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะครับมีพลังงานแห่งการที่ จะมีคนที่จะติดต่อกลับมาอาจจะเป็นชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะครับพฤศจิกชาว เดช ชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะครับมีพลังงานของ กะ Queen of Pentacles นะครับพลังงานปัจจุบันของคุณเป็นพลังงานของ Queen of Pentacles การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีเสน่ห์ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ มองถึงอนาคตการวางแผนทางด้านการเงินทางอนาคตของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับการที่ ตัดจบกับอดีตที่ผ่านมาเริ่มต้นใหม่การ move on การเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับมีพลังงานของ9ถ้วยความไม่เติมเต็มหรือคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ9ถ้วยเป็นพลังงานแห่งความไม่เติมเต็มหรือเจอคนคนนี้คนใหม่ของคุณอาจจะเจอในงานเลี้ยงงานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงสังสรรค์ก็ได้นะครับงานฉลองงานเลี้ยงวันเกิด1ดาบคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์เพราะมีพลังงานไพ่1ดาบเข้ามานะครับแต่ตอนนี้คุณคิดถึง ความนิ่ง อาจจะกลับมานิ่งที่ตัวของคุณเองอยู่ก็ได้โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะครับมองถึงอนาคตความมั่นคงกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของสี่ถ้วย เป็นพลังงานแห่งความเบื่อความผิดหวังความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของเดอะซันกลับมามีความสุขกลับมามีรอยยิ้มที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานแห่งการ move on ออกมาสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของคุณกาลเวลา กับสิ่งต่างๆเนี่ยวันเวลา ที่ผ่านไปเนี่ยจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่คุณได้ผ่านไปแล้วมันจะเป็นพลังงานของความชัดเจนความเป็นจริงความเป็นไปกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคงเคยทุ่มเทให้กับคนคนนี้มาเยอะแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนได้กับความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่โดนทิ่มแทงข้างหลังมันยังมีบาดแผลอยู่ในหัวใจของคุณนะครับมีพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะครับการกลับมาอยู่ในแบบของคุณมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่าหรือเจอคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่คอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันคอยดูแลและคอยช่วยเหลือ กันและกันนะครับอาจจะมีการที่เข้ามาพูดการที่เข้ามาคุยการที่จะมาเหมือนพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานำทาง Justice เป็นพลังงานแห่งความยุติธรรมเป็นพลังงานแห่งการสัญญากันมา จากอดีตก็ได้นะครับ Wheel of Fortune เนี่ยจะ เหมือน กงล้อแห่งโชคชะตาการเวลาจะนำทางให้คนเนี้ยเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกมาชัดเจนกันละกันนะครับมีพลังงานการเข้ามา มีความสุขซึ่งกันและกันนะครับจะดูถึงความทุ่มเทจะดูถึงความเอาใจใส่จะดูถึงความ มุ่งมั่นของเขาในการทำและก็ความทุ่มเทและเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับมีพลังงานของ6เหรียญเข้ามานะมีพลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระ ชาวธาตุดินเป็นมีพลังงานของไพ่พระปกปักรักษาชาวธาตุดินอยู่นะครับหรือตอนนี้ชาวธาตุดินอยากที่จะไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยากที่จะสวดบทที่คุณชอบอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางการอธิษฐานขอพร จะนำทางคนที่เข้ามาเติมเต็มโชคชะตาพรหมลิขิต บุญนำพาให้เราได้มาพบกันนะครับ มีพลังงานของ The World การมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับมันจะเป็นพลังงาน6ไม้เท้ามันจะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรักในความสัมพันธ์ จะเป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันไปด้วยกันมีคนที่ยังปิดกั้นการมีกำแพงหรือยังลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่คุณจะสามารถ ตัดสินใจไปได้ครับเพราะมีพลังงานของหนึ่งดาบเข้ามาในการตัดสินใจของคุณในความเด็ดเดี่ยวของคุณ นะครับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาของคนที่จะเข้ามาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามานะครับ มีพลังงานของ Knight of Pentacles การ มันจะเป็นการที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิ่งมองถึงอนาคตการวางแผนของตัวของเขากับสิ่งต่างๆเนี่ยอยู่ก็ได้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องอนาคตจะมาเพราะคุณคือคนที่ มีค่าสำหรับเขา9เหรียญเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เอาใจใส่เป็นคนที่เขา มองแล้วอ่ะ เขา อยากที่จะเข้ามาใน ความรักในความสัมพันธ์อยากที่จะเข้ามาพูดมาคุยนะครับมีพลังงานของ The Emperor ความหนักแน่นและความชัดเจนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นคนรับราชการหน้าที่ตำแหน่งนะครับมีพลังงานของ King of Wands อาจจะเป็นสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะครับอาจจะเป็นสายงานเดียวกับคุณ ก็ได้เพื่อนติดต่อให้ก็ได้นะครับมีพลังงานของ5ถ้วยเป็นพลังงานของความผิดหวังความเสียใจความเศร้ากับสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมาถ้วยที่ล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันคงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ แต่คุณจะกลับมาโฟกัสถึง ถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความรู้สึกต่างๆเนี่ยที่ตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่ามองถึงความมั่นคงไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานแห่งการ โฟกัสถึงเรื่องงานของคุณ เรื่องเงินของคุณเรื่อง อนาคตของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับคนคนนี้จะเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของคนที่ ดวงที่มีเสน่ห์เป็นพลังงานของเขาคิดว่าคุณเน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่อยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ อยากที่จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆด้วยนะครับของคนเก่าๆคนเดิมๆมีพลังงานของ6ถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับมาพูด อยากที่จะกลับมาขอติดต่อพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เรานิ่งแล้ว ในวันเวลาที่เรามีเสน่ห์เราโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ที่ตัวของเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตของเราสิ่งต่างๆของเราในวันเวลาที่เราจบออกมาในวันเวลาที่เราเลิกออกมา กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า แต่มีพลังงานของ Queen of Swords ในการอภัยของคุณกับสิ่งที่ผ่านมา คุณคงเคยให้โอกาสเขาแล้วหลายครั้ง แต่มันเป็นการที่เคยทำผิดซ้ำๆซากๆก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจที่จะถือดาบของคุณออกไปจากความรู้สึกเขาแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของไพ่คู่กับ The Emperor นะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่จะกลับมาคราวเนี้ยต้องมีความชัดเจน ต้องมีความจริงใจ ต้องมีความที่ทุ่มเท ต้องมีความวางแผนถึงเรื่องอนาคต แต่มันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ เพราะมีพลังงานไพ่คู่มันมีพลังงานของ The Temperance อยู่ มันเหมือนยังที่ยังตัดกันไม่ขาดยังมีเยื่อใยอะไรกันบางอย่าง ในความรู้สึกเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยกับสิ่งที่จบมาเนี่ยเราเคย คุยเรื่องอนาคตด้วยกัน เราเคยพูดคุยกัน เคยหยอกล้อกันนะครับ มีพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับมาขอคืนดีขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งแต่ในความคิดของคุณเป็นพลังงาน แห่งความนิ่ง ความเงียบ เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาที่คุณได้รับปัญหาที่คุณได้เจอเนี่ย คุณได้ move on ออกมาแล้ว ในวันเวลาที่คุณเข้มแข็งในวันเวลาที่คุณแกร่ง ในวันเวลาที่คุณ move ไปข้างหน้าของคุณ คุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ของตัวของคุณเองอ่ะ คนเก่าๆคนเดิมๆอ่ะเขาจะรู้สึกถึงความ เสียดายใน ว่าเขาได้ ปล่อยคนที่เคยดูแลเขาคนที่เอาใจใส่เขาคนที่ทุ่มเทเขาที่สุดไปก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Page of Cup นะครับ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Death เรื่องนี้อาจจะเป็นการที่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของ5ดาบเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ การที่ เคยมีอีโก้ใส่กันอยู่กับสิ่งที่ผ่านมากับความชัดเจน ต่างๆนี้นะครับ มีพลังงานของการนิ่ง การเงียบ10ดาบ ความเหนื่อยกับความพยายาม เหนื่อยกับความทุ่มเทกับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานแห่งความพยายามที่ผ่านมานะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่เป็นพลังงานของ1เหรียญ การเริ่มต้นใหม่ที่ ดี มองถึงอนาคตครั้งใหม่ของคุณ โอกาสมันไม่ได้มีไว้ให้ใครหลายครั้งนะครับ กับคนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่จะ โอกาสมันมีไว้ให้เราไขว่คว้า ทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับ The Magician คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ริเริ่มหาอะไรใหม่ๆ หาโอกาสให้กับตัวเอง อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องอนาคตของตัวเองอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Knight of Cup การเลยเป็นคนที่อยากที่จะกลับมาง้อขอโอกาสคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสารกับความทุ่มเทกับความพยายาม ซะมากกว่านะครับ จะดูถึงความทุ่มเท จะดูถึงความพยายามของคนที่จะเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาง้อขอคืนดีกันนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีพลังงานของ Strength นะครับ เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็ง เป็นพลังงานแห่งความอดทน เป็นพลังงานแห่งคนที่ ทำเพื่อกันและกันในวันเวลาที่เรา move on ออกมาจากความรู้สึกทั้งหมด สู่เส้นทางของเราแล้ว สู่ความรู้สึกดีๆของเราที่เราเคยมอบให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราทุ่มเทนะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาดูแลตัวของคุณเอง มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ การวางแผนสิ่งต่างๆ ความสดใส ความสุข ความสมหวังในรอยยิ้มของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของความชัดเจน ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็งนะครับ การฝ่าฟันกับสิ่งที่ผ่านมา จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะครับ มีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานแห่งกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นคู่คนที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้ เป็นพลังงานไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย การ เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ เป็นพลังงานของ The Fool การเริ่มต้นที่ตัวเอง การเดินทางไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของความนิ่ง ความเงียบ แล้วก็มีพลังงานแห่งความทุ่มเท ความเอาใจใส่ ความพยายาม หรือตอนนี้อาจที่จะ มองถึงความรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ ชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของเด็กถือดาบการแอบสืบแอบส่องอะไรกันมาบางอย่างนะครับ มีพลังงานแห่งการความรู้สึกที่มันพัง ความรู้สึกที่มันเสียใจ ความรู้สึกคุณถือถ้วย และอารมณ์ของความรู้สึกของคุณเดินไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้กับการ move on ออกมาจากปัญหาทั้งหมดนะครับ มีพลังงานของ King of Wands อาจที่จะมาโฟกัส คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานเรื่องอนาคตอยู่ช่วงนี้นะครับ มีพลังงานของ King of Pentacles การ วางแผนสิ่งต่างๆ อยากที่จะได้คนเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับ มีพลังงานของ King กับ Queen นะครับ จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เกื้อกูลมองถึงอนาคตไปด้วยกัน วางแผนถึงเรื่องอนาคตไปด้วยกัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา จะนำทางให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ